สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่สูตรหวยฮานอยกันนะคะณวันนี้เนาะ อ่ะแอดขอซูมนิดนึงนะคะ อ่ะฮานอยนะคะวันนี้ ฮานอยพิเศษนะคะ อ่ะ ฮานอยพิเศษนะคะออกอยู่ที่ ห้าสามหนึ่งนะคะข้างล่าง สี่สี่นะคะเนาะ โอ้แอด เสียเส้นมากนะคะเนาะ แอดว่าจะมาเบิ้ลแน่ๆนะคะเนาะเลขเบิ้ลของแอดนะคะจะมีอยู่ที่สามสาม เจ็ดเจ็ด สองสอง ห้าห้านะคะเนาะ แต่แอดคลิปเบิ้ลเบิ้ลไว้กับเพื่อนๆนะคะแอดเลือกในชุดให้เพื่อนๆที่สามสามกับเจ็ดเจ็ดนะคะในชุดเบิ้ลเนาะ มาโผล่สี่สี่นะคะเนาะโอ้เสียดายมากนะคะเพื่อนๆเนาะ ส่วนในชุดนะคะ วิ่งเด่นแอดให้เจ็ดเนาะ ลองสามนะคะ เข้าชุดรองนะคะที่สามหนึ่งนะคะเนาะ ส่วนในชุดคู่นะคะแอดไม่ได้เลือกสามหนึ่งให้กับเพื่อนๆเนาะแต่อยู่ในโซนนะคะ ในโซนคัดเนาะเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ก็คือสามหนึ่งเนาะ ส่วนในโซนเลือกแอดเลือกสามสามให้เนาะมาออกสี่สี่นะคะ อันนี้ก็ พอที่จะเข้าเป้านิดนึงนะคะแต่ว่า ไม่ได้เป็นตัวที่เราแต้มสีไว้ นะคะแบบชัดเจนเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ มาเข้าโซนนี้นะคะ มาดูฮานอยปกตินะคะออกกันที่ หนึ่งหกหกนะคะข้างล่าง อ่ะหนึ่งศูนย์นะคะ เสียดายอีกแล้วนะคะเนาะ แอดว่าแล้วจะต้องติดเบิ้ลๆนะคะเนาะแอดไปเด่นเจ็ดนะคะ ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะถ้าแอดเลือกเด่นหกเนาะก็จะติดอยู่ที่เบิ้ลหกหกนะคะเนาะ แต่ในสูตรของเรามันไม่มีเบิ้ลหกหกนะคะมันจะมีอยู่ที่เจ็ดเจ็ด สองสอง ห้าห้าและสามสามนะคะแอดเลยเลือกเจ็ดเจ็ดให้กับเพื่อนๆนะคะในชุดเบิ้ลเนาะ กลายเป็นว่าเราเฉียดกันไปคนละหนึ่งแต้มนะคะ ในชุดนี้เนาะ วิ่งหลุดนะคะ อ่ะเข้าแค่ตัวเดียวก็คือสามพิเศษนะคะ ขออภัยกับทุกท่านนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะ มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ เจ็ดหกแปดนะคะ ข้างล่าง อ่ะเจ็ดศูนย์นะคะ แอดให้เด่นที่เจ็ดรองห้านะคะ เข้าเจ็ดเต็มๆนะคะวันนี้อ่ะดีใจด้วยนะคะส่วนรองไม่มาอย่างที่เราคิดไว้นะคะเนาะ ส่วนในคัดเน้นๆสี่ชุดนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด อ่ะวันนี้ ไม่ต้องเสียใจนะคะเนาะ ถูกกันไปนะคะวันนี้เนาะ กับชุดล่างนะคะ วี ไอ พี นะคะเนาะ เจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะ ยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะอ่ะ พลาดไปสองหน่อยมาเข้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ยินดีด้วยเนาะ มาเจอกันในวันที่สิบสามนะคะ ชุดนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะคำนวณให้เลยนะคะเนาะ อ่ะ ชุดแรกวันนี้นะคะ มาโซนสาย หกกันหน่อยนะคะ หกสองนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดและ หกเก้านะคะเนาะอันนี้จะเป็นในโซนนะคะ มาโซนต่อมานะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ และเจ็ดเก้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ แปดหกนะคะ แปดเจ็ด แปดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และ แปดสี่นะคะ อ่ะนี่โซนต่อมานะคะ อ่ะชุดต่อมานะคะ อยู่ที่ แปดเก้านะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สามศูนย์นะคะ สามสองนะคะ สามสามนะคะ สามเจ็ด สามเก้านะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ ส่วนโซนต่อมานะคะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เก้านะคะ สี่สามนะคะ และสี่ห้านะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในโซนนะชุดนี้นะคะเนาะ วันนี้ติดเบิ้ลเบิ้ลไหมเนาะ อ่า แนวโน้มเบิ้ลเบิ้ลเหมือนจะ มีน้อยนะคะเนาะแต่แอดจะให้เพื่อนๆติดไว้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม นะคะหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามนะคะเบิ้ลเนาะ ติดไปเผื่อนะคะเนาะ เมื่อวาน เน้นๆนะคะว่าจะมาเนาะวันนี้ก็มา อาจจะมีแนวโน้มมานะก็นะคะ ห้าห้านะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ะ เป็นแนวโน้มนะคะเนาะ มาดู เดี๋ยวแอดจะขอเขียนนะคะ คัดเน้นๆเนาะ อ่ะคัดเน้นๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยดูกัน มาดูชุดวิ่งกันก่อนนะคะ วิ่งพิเศษนะคะวันนี้เนาะ แอดว่าน่าจะติดอยู่ที่ ศูนย์นะคะ ลองนะคะ อ่าน่าจะเด่นอยู่ที่ สี่นะคะ อ่ะชุดต่อมานะคะ ปกตินะคะเด่นอยู่ที่ เจ็ดนะคะ ลองนะคะ สามนะคะ อ่ะโซนต่อมา วี ไอ พี นะคะ จะเด่นอยู่ที่ เจ็ดนะคะ ลอง หกนะคะ อ่า นี่จะเป็นในชุดนะคะเนาะ คัดเน้นๆวันนี้นะคะจะเลือกกันอยู่ที่ สี่หนึ่งนะคะ แปดศูนย์นะคะ หกศูนย์นะคะ หกเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ หกเก้านะคะ และ สามศูนย์นะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ สี่สี่นะคะ สี่ห้านะคะ สามสองนะคะ และ แปดห้านะคะ อ่ะ ขออภัยตกขอบนะคะในชุดนี้ จะเป็นในโซนนี้นะคะ โซนเบิ้ลๆนะคะ อ่ะถ้าเพื่อนๆอยากติดนะคะติดอยู่ที่ เจ็ดเจ็ดสี่สี่นะคะเนาะ ส่วนในชุดวันนี้แอดจะเลือกนะคะ อันนี้เป็นโซนเบิ้ลๆนะคะเนาะ ในชุดวันนี้นะคะที่แอดจะเลือกแอดจะเลือกอยู่ที่ แปดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ หกเจ็ดนะคะและ สี่หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะเนาะ นะ ถ้าชอบก็จัดไปนะคะเนาะ วันนี้นะคะ อ่า สามศูนย์ติดนิดนึงนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่ะติดกันไปนะคะวันนี้ เมื่อวานเราถูกกันไปที่ชุดสามหนึ่งนะคะเนาะ กับเจ็ดศูนย์นะคะ วันนี้เราก็จะมีอยู่ในโซนนี้นะคะเนาะ อ่านะคะ ถ้าชอบนะคะเนาะ เลือกได้เลยนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆครบแล้วนะคะ อ่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะเนาะส่วนมันเบิ้ล แอดเลือกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมาอีกไหมเนาะ นะคะอ่ะ ไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปหวยลาวกันนะคะเนาะ ที่เราคำนวณไปเมื่อวานพฤหัสนะคะ อ่ะก็จะเจอกันอีกทีในวันจันทร์เนาะหวยลาว วันนี้ก็รับชมคลิปฮานอยกันไปก่อนนะคะขอลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ